ให้แม่บอกทุกครั้งสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นับตังเขาก็ไปซื้อของเล่นมาอีกแล้วค่ะ
มิด้า
ใช่ ที่ร้านเดิมนะทุกคนร้านร้านเดียวกับห้างเซอร์ไพรส์อ่ะเพราะว่า
นี่มี
เป็นร้านโชห่วยใกล้บ้านอ่ะ
มีมีแบทแมนด้วยฉันจะใช้
นี่ อ่าอันนี้ออกเลย นี่ค่ะของชิ้นแรกก็คือ
แบทแมน
หน้ากากแบทแมน ราคายี่สิบห้าบาทนะทุกคน เป็นแบบดีอยู่นะ เป็นแบบแข็งอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวแม่คุณแกะให้
เดี๋ยวก็
นี่อาพี่นับต้องหยิบออกไป
มีอันนี้ด้วย
อันนี้หน้ากาก
ขอให้ฝน
กัปตันของพี่โฟนนับตังเขาก็ซื้อมาฝากพี่แฝดด้วยนะ
ก็พี่หนา
อ่ะนับตังหยิบออกมาให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ทุกคน
นอนดูด้วยได้ไหม
เป็นแบบเงาเลยนะ อ่า ต้องให้แม่ตวงผูกให้ก่อนป้ามันยังไม่ได้ผูกอ่ะ แม่ตวงต้องถือกล้องมือหนึ่ง นี่นะทุกคนแม่ตวง แม่เห็นหน้าแล้วกัน
กำลังฝืนอยู่
มือหนึ่งก็ต้องอุ้มมือหนึ่งก็ต้องถ่ายคลิป อันนี้ใส่มันอยู่ตรงนี้ลูกนะตั้งแต่แม่ได้ผูกให้ นี่ทุกคนวันนี้นับตังซื้อหน้ากากมาสามอย่างเลยนะ อันนี้ของพี่หนาวอันนี้ของเอ้ยเอออันนี้ของพี่หนาวอันนี้ของพี่ฝน
ทำไมมันดูดีจังมันเหมือนอันแบบแพงๆของน้องเลยอ่ะ
เออ ยี่สิบห้าบาทเนี่ยทุกคนเท่ากันหมดเลยนะอะไรยี่สิบห้าบาท
เออ ที่น้องที่น้องมีที่แบบแพงๆก็คือของทอยอาร์อาร์แบบเป็นพันเลยอ่ะ
นะ แต่นี้มันเล็กอ่ะ
ไม่เล็กแต่ว่าเราต้องมาผูกสายเอาเองทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาผูกละกันเอาผูกเลยก็ได้ น้องตั้งเขาจะได้ใส่
แต่น้องก็
นับตังเลือกเป็นตัวอะไรอ่ะลูก
เลือกเป็นตัว
แบ็ค
แบทแมน แต่อันนี้
แล้วน้ำตั้งมีอะไรอีกนะต้องบอกเพื่อนๆอาหยิบอันนั้นมาดิ
ก็
อันนั้นอ่ะ
แล้วไปจนคนขายจำได้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ ยายยายจะ แบบเป็น เป็นยายทวดเลยแหละมั้งทุกคนอยู่ตั้งแต่แม่ตูนกับแม่ตวงเด็กๆอ่ะตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
แม่ตัวเด็ก
เขาก็บอกว่าขอบคุณมากนะลูกมาซื้อบ่อยเชียร์แบบเนี้ย
แล้วสุสุซูเปอร์แมนอยู่ไหน
อยู่ในตู้ลูกเดี๋ยวแม่หยิบให้ เอาน้องหยิบมาให้เพื่อนๆดูกันดีแล้วมีอะไรอีก
ๆแต่หลานตากับยายก็คือยังเติมของอยู่ตลอด
ใช
ซูเปอร์แมน่สีดำดำอยู่ไหน
อยู่ในตู้ไง น้องหยิบดาบมาให้เพื่อนๆดูก่อน
แล้วเราไปเครื่องดู ดาบของ
ดาบยี่สิบบาททุกคนนี่
ดาบซูเปอร์แมน
อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วอาใส่ก่อนนี้เสร็จแล้วทุกคน
ขอพูดใจหน่อย
อ่ะ เอาหัวมานั่งลงมานั่งลงมา เอาหันหน้ามาหาแม่หน่อย ไหนดูดิ ไม่เล็กเราเห็นไหมเอาขึ้นมาอีก ปล่อยดีน้องปล่อยแม่จะจัดให้ น้องปล่อยน้องเอามือออก หันไปหาแม่ตวง นี่พอดีเลย
เป็นตัวอะไรครับแนะนำตัวเองก่อนครับ
แบทแมน
อันนี้ทุกคนยี่สิบบาท
โอ้โหยาวมาก
ต้องเด็กสามขวบขึ้นไปด้วยนะเห็นไหมเขาเขียนไว้
ใช่สามบวก
ค่ะ
นับตั้งสามขวบขึ้นไปยังครับ
สองขวบกี่วัน แล้วก็สามขวบกี่วันครับลูก
<laughs>
อยาก
จะหนึ่งเดือนละจะสามขวบหนึ่งเดือนละ
อยากไปเอาชุดมาก่อนเอา
เออเขาต้องใส่เต็มชุดทุกคน
ที่
อ๋อแล้วแม่ตุ้นจะรีวิวกับใครอ่ะ
กดหยุดแล้วยัง
ดำดำก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอนับตั้งเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ทุกคนระหว่างที่พี่น้ำตังไปเปลี่ยนชุดนะ เราก็จะมาอยู่กับน้องมีตังบ้าง เพราะว่าน้องมีตังตื่นพอดีเลย นานๆจะตื่นทีนะทุกคนเพราะว่าเด็กวัยเนี่ยเป็น วัยที่แบบ แค่กินกับนอนอ่ะคุณหมอก็บอกแบบตื่นมากินนมอึ แล้วก็หลับต่อ แต่ว่าตอนนี้อ้าวเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ เป็นเสียงอือของ น้องมีตังเอง เดี๋ยวนั้นจะเปิดให้ดูนะ ว่าจะมีไหมทุกคนว่าจะมีไหม ทุกคนว่าจะมีอือไหม ตืดึงมีจริงๆด้วย ให้โชคเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตุนพา น้องมีตังไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะสรุปไม่ได้ดูใครเลยสักคน พี่นับก็ไปเปลี่ยนชุดน้องมีตังก็ต้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์ส
ทุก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 
ทุกอะไร
ทุกคนวันนี้
ทุกคนนี่แล้วก็ต่อจากเมื่อกี้นะพี่นับตั้งเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเห็นไหมพี่นับตั้งยืนให้เพื่อนดูชุดหน่อย
ตอนนี้
อ่ายืนให้เพื่อนดูชุดนี่แล้วก็ใส่กับหน้ากาก แล้วก็มีดาบนะทุกคนอันนี้ยี่สิบบาทเป็นลายมังกร นี่ เห็นไหม กลับด้านนี่
กลายเป็น
พี่นับตั้งดึงดาบให้แม่ดูหน่อย ดึง
สอง
สามหนึ่งสองสาม ว้าวเนี่ยยี่สิบบาท อ่าแล้วก็มีอะไรอีก มีเหมือนเดิม
เฮ้ย
ห้าเซอร์ไพรส์พี่นับตั้งรีวิวไปแล้วห้าเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเขา
แล้วก็มีไฟเย็น
เอาออก ดาบอันนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่ ไฟเย็น happy อ่าอ่าแล้วอะไร
ไฟเย็น พอพอดาบอันนี้มัน พอมังกรก็สวยเลย
มันกันก็สวยเลยจ้ะแล้วถ้าใส่กลับเข้าไปอ่ะ
ใช่ จะไม่สวย
เพราะว่า ใส่กลับด้านหรือเปล่าลูก
ว่า
ต้องเป็นด้านนี้อืม ใช่ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีกระเทียมเป็นของแบบเดิมๆที่เขาชอบเล่นน่ะ กระเทียมแล้วก็ วันนี้ซื้ออันนี้มาเพิ่มเป็น เยลลี่อะไร
เดี๋ยวยี่เพ
เยลลี่ดินสอตา
ของแม่ตวงเหรอ
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวยี่เพ
เอาให้เพื่อนๆดูก่อนดิเยลลี่เทปอะไรล่ะ
เดี๋ยวยี่เพ เพ
เยลลี่ดินสอ
เดี๋ยวยี่เย็น
เยลลี่เทปเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูสิ
เป็น
นี
เย็น่ เย็นดิเย็นดิเย็นดิดินสอ
แล้วก็หน้ากากของพี่แฝดเนี่ยแหละทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ
ดิน เย็น
ที่นับตังไปซื้อมา วันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้นะคะ
จะรีวิวดิ
บ๊ายบาย
ยังไม่ไหวต้องแกะ เขาจะมี
ใช่ทุกคนเมื่อกี้พี่นับตังเขาไม่ยอมจริงๆนะ ไม่ยอมปิดคลิป เพราะว่าเขาบอกว่าต้องรีวิวไข่เซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่า
มันมันก็จะมีอันนี้เป็นแบบตุ๊กตาของเล่นเนาะแบบ อันนี้มีมีจริงจริงจาด้วยอ่ะ
ไหนขอดูนินจาหน่อย
มีเป็นแบบนี้เขาใช้หมวก
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย จริงด้วยเป็นนินจาจริงด้วย
เฮ้ยมี ยุบยุบยุบหุ่นยนต์ด้วยกับไดโนเสาร์กับ แมงแมงมุมนี่
ใช่ จะแกะยังอ่ะ
แต่อยากเขาเป็นหัวสมอง
แล้วจะแกะยังอ่ะ
แกว
โอเค มาแกะกัน
เฮ้ย เธอ เดี๋ยวพอแกะออกมาก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้
เป็นรูปทรงแบบนี้หรอ
แต่จะเราจะช่วยแกะเองเพราะแม่ยังแกะไม่ไหว
อืม
อ่ะ จะแกะ
เปิดออกมาก่อนสิ
ไม่ยังนะแกะเองได้
อ่า แกะเองได้ อ่ะ
แกะไม่ไหว
อืม อืม แกะให้ออกไหมไม่ช่วยแล้วนะ
ค่ะ จะขาดไหมอ่ะ
ขาดแน่ๆ
ไม่ขาด
ไม่ตวงจะขาดไหมอะทุกคน คุยกับเพื่อนๆ จะขาดไหมอะทุกคน อ่ะดึงออกมาเลย แล้วก็มีพลาสติกข้างในอีกใช่เปล่า
ไม่มันตั้งแต่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละมาแม่จะดูให้ ไหนมาให้แม่ดูก่อน อ่าพี่นับฉีก
ชีก
ฉีกให้หมดเลย ฉีกออกมา อืม อ่า
ออก
มาให้แม่ อ่า
ใช่ไหม
แล้วก็ต้องดึงจุกออกก่อนใช่ไหม
ใช่
ดึงจุกตรงนี้ออกก่อน
ช่วยดึง
เย้ ออกมาแล้วเป็นห้าเซอร์ไพรส์ อ่า แกะช่องแรกเป็นอะไร ช่องแรกจะเป็นอะไร แกะ เอาเข้าไปดูกัน ช่องแรกคือ หุยไหนดูดีต้องเอามาต่ออีกเป็นอะไรเนี่ย
ยายก็ไม่อยู่น้องไม่รู้จัก
เหมือนเป็นหนังยางเลยอ่ะทุกคน
ใช่
ใช่ปะ
ใช
เดี๋ยว่เราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไร อ่ะช่องต่อไป ช่องต่อไปคือ
แต่ไม่ไหวอ่ะ
มาแม่แกะให้ เอาแกะไม่ไหวก็ต้องให้แม่ช่วยไหมล่ะครับ
ร้อนวันวันน้ำเลย
หนอนเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอไหนชูมาให้เพื่อนๆดูดิ นี่หนอนอีกแล
วันวันน้ำเลย
้ว แล้วก็ชอบเอามาโยนใส่หัวคนอื่นเขาอะทุกคนนับตังอะ ใช่ไหมไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ
เหมือนพี่ฝนน่ะ
เอ้ยไม่ต้องมาเขินน่ะ เฮ้ย
เยอะเยอะเหมือนว่านะ
นายขอดูหน่อยแต่คนละสีกัน
แต่มันน้องบีแวมนะเยอะตัว่
ใช
มันเป็นสีสีเหลือง
ครั้งครั้งที่เราเป็นสีน้ำเงินครั้งนี้เป็นสีเหลือง
แต่เขา มีมีสีให้มียุชงแบบให้
เบอร์ห้าสิบสี่
มี
ทำไมต้องเหมือนเหมือนน้องบีมเหรอ
มี มี
แล้วมันเหมือนอะไรห้างเซอร์ไพรส์นี่มันเหมือนที่เซเว่นป่ะ
มี มี มี
ไม่มันไม่รู้อ่ะแต่มัน
สเก็ตบอร์ด
แต่มันก็ยี่สิบเก้าบาทอ่ะเซเว่นขายกี่บาทอ่ะ
สี่
อ่ะอีกช่องหนึ่ง
ไม่เป็นไม่ใช่ใครมันยังไม่มาแปะแบบแบบนี้อ่ะแบบยาวแบบนี้
เอาเปิดให้ออกก่อนเลยเพื่อนๆจะได้ดู
หน่อยที่จะให้อยู่ห้องนะ แล้วจะได้เหมือนบีมเลย
จริงจ้ามันเอาบีเลย
ทำไมต้องเหมือนน้องบีมตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยจริงจ้า
หุยจริงด้วยไหนมาขอดูใกล้ๆหน่อย ไหนยื่นมาให้แม่ดูดิ
นี่
พี่บีมเขาก็ได้แบบนี้เหรอ
มันเป็น
ไว้ติดกับกระจกใช่ไหนแม่ขอดูหน่อย
ยางอ่ะ
แล้วพี่บีมเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ แต่เขามีดาบด้วยสาม
นี่ทุกคน
สามลูกเลย
เป็นนินจาถือดาบ แล้วก็ข้างหลังมีเป็นแบบนี้อ้าวตก ครบยังครบห้าอันยังยังไม่ครบหรอ
ไม่ครบ
อ๋อใช่ใช่เพิ่งสี่อันเองนะทุกคนเนี่ย มีอันนี้ยังแกะไม่ออกเลยคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีรถมีนินจามีหนอน แล้วจะมีอะไรอีก
โอ้ยได้หนอนอีกแล้ว
จะมีอะไรอีก
ขอนอนหน่อย
เอาแกะก่อนเอาขอนอนหน่อย ตายยัง
ไม่ได้ จังแยงไม่เยอะ
แกะเหรอ
คือ
คือไว้ติดกระจกแล้วก็ใหญ่ลงมา
ไม่ใช่ ไหนขอดูหน่อย
ปูน้องบี
เอาขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
นี่ปูน้องบีเลย
เป็นแบบ ซิลิโคนอ่ะทุกคน เป็นปูนิ่มๆแบบนี้
ไม่ต้อง
ขอดูก่อน ขอดูก่อน นี่เนี่ยขอดูก่อน
ขอเอาหน่อย
ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ เป็นหน้าตาแบบนี้นะ
ตาเหมือนจียมเลยอ่ะ
ตาเหมือนสี่เหลี่ยมเลยเหรอ
ใช่
นี่ แล้วก็
อันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่
มันคือจีบไง
ไม่ใช่
มันคือตัวการ์ตูน
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะไม่ตัวมันคือหนังยางปะ
อ๋อเจ๊ ใช่
อ๋อไม่ใช่เป็นรูปไดโนเสาร์ แต่ว่าไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นเหนียวเหนียว
ต้องเอาไปแช่น้ำเหรอทุกคน
ใช่
ใครรู้บ้างอ่ะมันไว้เล่นยังไงอ่ะ
มันต้องอ่านไอ้ติดกระจก
เนี่ยอันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
เขาขยี้ขยี้เขาขยุ่มมาให้เราอ่ะ
มันมันไว้ติดกระจกแล้วก็ใหญ่ลงมาน่ะจริงจริง
เนี่ยทุกคน
จริงๆเนี่ยพอติดกระจกมันก็จะใหญ่ลงมาดูนะ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นรูปไดโนเสาร์เห็นป่ะ
ทุกคนมันก็จะใหญ่ลงมาดูนะน่ะ
อย่างนั้นอะอย่างนั้นเขาเรียกว่าตกเขาไม่ได้เรียกว่าไหล
ตก
เออ เนี่ยทุกคนแล้วก็มีรูป เป็นแบบเนี้ยเนี่ย
นะ
อันนี้เป็นรูปแมงปอปะ ใช่
มาแล้ว
นี่เป็นรูปนกบิน โอเคเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราได้มานะทุกคน วันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้นะคะ ฝาก
ยังไม่ไม่ใช่ตั้งแต่ของเล่นอีอาร์มันก่อนต้อง
เอาไหนอีกอ่ะ
ทีวีอีก
หมดแล้ว
เอา
ไม่มีอะไรแล้ว
เอา
ครบแล้ว
แล้ว
อ่างั้นวันนี้เราลากันไปเท่านี้นะคะทุกคน ฝาก
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่อง นุ้งด้วยนะคะ
<laughs> ช่องนับตังค์ด้วยนะคะทุกคน
ไม่ใช่ ช่องนุ้ง
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน มองกล้องด้วย อ่ะสวัสดีครับด้วย บ๊ายบายและสวัสดีครับด้วย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ